เรียนไทย by ครูป๊อกกี้ มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์อันสดใสนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วในชั่วโมงเรียนไทย by ครูป๊อกกี้นะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเนื้อเรื่องนะคะ บทที่ 6 มีน้ำใจไป วันนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของหลักภาษากันบ้างว่า ในบทที่ 6 นี้มีหลักภาษาเกี่ยวกับเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะสำหรับหลักภาษานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสระโอะค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 93 รูปของสระโอะนะคะ ก็เขียนโอกับอะนะคะ อ่านว่าโอ เวลาอ่านแจกลูกคำนะคะ เด็กๆดูที่กรอบตัวหนังสือสีเขียวก่อนนะคะกอโอโก ตอโอโต ปอโอโป อีกหนึ่งรอบค่ะกอโอโก ตอโอโต ปอโอโป ไปดูที่ตัวหนังสือสีฟ้าค่ะ ขอไข่สระโอ ขอโอโข ผอโอโผ หอโอโห อีกรอบหนึ่งนะคะ ขอโอโข ผอโอโผ หอโอโห ต่อไปเป็นตัวหนังสือสีเหลืองค่ะ คอโอโค คอโอโค นอโอโน นอโอโน ไปดูที่หน้าต่อไปกันเลยค่ะสำหรับหน้าต่อมานะคะ สระโอเมื่อมีตัวสะกดจะลดรูป ไม่มีรูปของสระปรากฏอยู่ นั่นแปลว่า เมื่อสระโอนะคะ มีตัวสะกด สระโอก็จะหายไป เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างสระโอนะคะ งองูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กง จอโองอ จง ผอโองอ ผง คอโองอ คง ลอโองอ ลง เด็กๆสังเกตไหมคะว่าจะไม่มีรูปของสระโอปรากฏอยู่เลยนะคะ ในคำคำนั้น อ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ จอโองอ จง ผอโองอ ผง คอโองอ คง ลอโองอ ลง และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการอ่านแจกลูกด้วยนะคะ ไปดูต่อไปเลยค่ะ ต่อมานอหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ บอโอนอ บน จอโอนอ จน ขอโอนอ ขน คอโอนอ คน อีกรอบหนึ่งนะคะ บอโอนอ บน จอโอนอ จน ขอโอนอ ขน คอโอนอ คน ต่อไปคือกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กก ตอโอกอตก ปอโอกอ ปก หอโอกอ หก นอโอกอ นก อ่านอีกหนึ่งรอบค่ะ ตอโอกอ ตก ปอโอกอ ปก หอโอกอ หก นอโอกอ นก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ แต่ว่าหลายคนนะคะอาจจะมีข้อสงสัยว่า เวลาที่เราสะกดนะคะ เราอาจจะสะกดไม่ถูกต้องนะคะ บางคนอาจสะกดเป็นตก ตกตก แบบนี้ก็มี หอกหอกหก แบบนี้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราแจกลูกคำหรือว่าแจกลูกการอ่านสะกดคำนะคะ ต้องเขียนหรือว่าสะกดเป็นอยู่ในรูปของสระโอะนะคะ เด็กๆ ไม่งั้นเราจะเกิดความสับสน เราอาจจะคิดว่า เราไม่รู้ว่าจะสะกดว่ายังไง เนื่องจากว่า ในสระโอะนี้นะคะ จะไม่มีรูปของสระอยู่เลยนั่นเอง ต่อไปค่ะสระโอะดอเด็กเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ ดอเด็กสะกด จอโอดอ จด อโอดอ อด สอโอดอ สด มโอดอ มด อีกหนึ่งรอบค่ะ จอโอดอ จด อโอดอ อด สอโอดอ สด มโอดอ มด ตัวอย่างสระโอต่อไปนะคะ นั่นก็คือ สระโอ บอใบไม้เป็นตัวสะกด บอใบไม้อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กบ กอโอบอกบ ตอโอบอ ตบ สอโอบอ ศพ พอโอบอ พบ อีกหนึ่งรอบนะคะ กอโอบอกบ ตอโอบอ ตบ สอโอบอ ศพ พอโอบอ พบ ฝากเด็กๆอ่านทบทวนด้วยนะคะ
สระโอ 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 อ่านว่า โอ สระโอ คือ สระเสียงสั้น เกิดจากสระสองรูปผสมกัน คือ สระโอนำหน้า และสระอะอยู่หลัง พยัญชนะต้นอยู่ตรงกลางระหว่างสระโอกับสระอะ อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระโอ น้องๆครับ เรามาดูวิธีการเขียนสระโอที่ถูกวิธีกันนะครับ ต่อไปเรามาดูคำ การสะกดคำ และความหมายคำที่ใช้สระโอะกันนะครับ เริ่มจากคำว่า โต๊ะ คำว่าโต๊ะ มาจากตอเต่า ผสมกับสระโอะและไม้ตรี สะกดว่า ตอ โอ โต ไม้ตรี อ่านว่า โต๊ะ โป๊ะ คำว่า โป๊ะ มาจากปอปลา ผสมกับสระโอะและไม้ตรี สะกดว่า ปอ โอ โป ไม้ตรี อ่านว่า โป๊ะ โละ คำว่าโละ มาจากลอลิง ผสมกับสระโอะ สะกดว่า ลอ โอ อ่านว่า โละ โอะ คำว่าโอะ มาจากออ่าง ผสมกับสระโอะและไม้ตรี สะกดว่า อ โอ โอ ไม้ตรี อ่านว่า โอะ โปะ คำว่าโปะ มาจากปอปลาผสมกับสระโอะ สะกดว่า ปอ โอ อ่านว่า โปะ เมื่อน้องๆได้รู้จักการแจกลูกสะกดคำสระโอะกันแล้ว ต่อไปเรามาดูความหมายของคำที่มีสระโอะกันบ้างนะครับ เริ่มจากคำว่า โต๊ะ หมายถึง อุปกรณ์สำหรับเป็นที่เขียนหนังสือ โป๊ะ หมายถึง ทุ่นสำหรับจอดเรือ โละ หมายถึง เอาออกหรือเอาทิ้งไปทั้งหมด โอะ หมายถึงคำอุทานของการตกใจ โปะ หมายถึงทำให้เพิ่มขึ้นโดยการพอกลงไป
ต่อมานะคะสำหรับหน้านี้เรามาช่วยครูป๊อกกี้ทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดคือเลือกคำไปเติมในประโยคค่ะ คำศัพท์ที่ให้มามีคำว่าครกคอรออกกอครกนะคะ ฝน โต๊ะ ซน ห่ม บน โละ ชง ทบ แล้วก็ธง ไปดูข้อที่1ค่ะ มีแมวอยู่บน เลือกคำว่าโต๊ะมาเติมนะคะ มีแมวอยู่บนโต๊ะ เราเลือกคำว่าโต๊ะเสร็จแล้วอย่าลืมขีดออกด้วยนะคะ เราจะได้ตัดช้อยให้น้อยลง ต่อไปค่ะ ข้อที่2แม่ จุดจุดจุดนมให้น้อง เราจะเลือกคำว่าอะไรมาเติมเอ่ยคำนี้ แม่ ทำอะไรให้น้องคะเวลาน้องหิว หิวนมแม่ชง นมให้น้อง ข้อที่2แม่ชงนมให้น้อง ต่อไปในข้อที่3ค่ะ น้ำท่วมเพราะ จุดจุดจุดตกมาก น้ำท่วมเพราะอะไรคะ น้ำท่วมเพราะฝน ตกมาก หรือว่าตกหนักมากนั่นเอง ข้อที่4พ่อจุดจุดจุดของเก่าทิ้ง พ่อจุดจุดจุดของเก่าทิ้ง คำนี้นะคะเราจะเติมคำว่า โละนะคะลอโอโละ โละก็คือนำออกนะคะของที่ไม่ใช้แล้วนะคะ พ่อโละของเก่าทิ้ง ลอโอโละ ขจัดออกนั่นเอง ต่อไปข้อที่5ค่ะ ทุกคนยืนตรง เคารพจุดจุดจุดชาติ ทุกคนยืนตรงทำอะไรคะ ยืนตรงเคารพธงชาตินะคะข้อนี้ ทุกคนยืนตรงเคารพธงชาติ ต่อไปข้อที่6ค่ะน้องซุก จุดจุดจุดทำแก้วแตกเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะข้อนี้จนไปทำแก้วแตกก็คือน้องซุกซนซอโอนอซนนะคะซุกซน ทำแก้วแตกข้อนี้เลือกคำว่าซนลงมาเติม เด็กๆทุกครั้งเมื่อเลือกคำมาเติมแล้วอย่าลืม ขีดช้อยออกนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบฝึกหัดไหนนะคะอันนี้ครูป๊อกกี้ไม่ให้เขียนนะคะ ให้ช่วยกันทำไปตามครูป๊อกกี้ตอบคำถามไปตามกันนะคะ ต่อไปข้อที่7ก่อนเข้านอนฉันทบทวนบทเรียน ก่อนเข้านอนฉันทบทวนบทเรียน ข้อที่8ค่ะอากาศหนาวต้อง ห่มผ้าหนาๆอากาศหนาวต้องห่มผ้าหนาๆข้อที่9สากกระเบือสากกระเบือก็คือเป็นอุปกรณ์นะคะที่จะเอาไว้โขลกพวกพริก นะคะ กระเทียมอยู่ในครัวนะคะ สากกระเบือคู่กับครกนะคะ สากกระเบือคู่กับครก ข้อที่ 10 ยายอยู่จุดจุดจุดบ้านกับตายายอยู่ตรงไหนเอ่ย ข้อสุดท้าย ยายอยู่บนบ้านกับตา อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดเลือกคำมาเติมในประโยคนะคะครูป๊อกกี้บอกเสมอว่า เวลาที่เรานำคำคำนั้นมาเติมแล้ว เราจะต้องตัดคำนั้นออกนะคะ ในช้อยที่เขาให้มา อ่านอีกหนึ่งรอบนะคะ จากข้อที่ 1 มีแมวอยู่บนโต๊ะ ข้อ 2 แม่ชงนมให้น้อง ข้อ 3 น้ำท่วมเพราะฝนตกมาก ข้อ 4 พ่อโละของเก่าทิ้ง ข้อ 5 ทุกคนยืนตรงเคารพธงชาติ ข้อ 6 น้องซุกซนทำแก้วแตก ข้อ 7 ก่อนเข้านอน ฉันทบทวนบทเรียน ข้อ 8 อากาศหนาวต้องห่มผ้าหนาๆ ข้อ 9 สากกระเบือ คู่กับครก สากกระเบือ คู่กับครก ข้อ 10 ยายอยู่บนบ้านกับตา ยายอยู่บนบ้านกับตา และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะของเรื่องของสระโอะนะคะเด็กๆในบทที่ 6 นี้ ส่วนหน้าถัดไปนะคะจะเป็นเรื่องของ อักษรนำนะคะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ส่วนข้อสอบควิส4นะคะ การเก็บคะแนนควิส4นะคะครูป๊อกกี้ก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงนะคะว่าสอบวันไหนน่าจะเป็นสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เอาละค่ะ มีไม่เยอะมีแค่ 10 ข้อนะคะสำหรับควิส4นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะครูป๊อกกี้ก็ฝากไว้เท่านี้ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ ฝากแค่เด็กๆทบทวนแล้วก็อ่าน หนังสือนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะ ในคลิปวิดีโอสามารถเข้าไปเรียนย้อนหลังได้นะคะ ใน Smart School หรือว่าในช่อง YouTube ครูป๊อกกี้ก็ได้นะคะของ ชั้นป .2 สำหรับวันนี้นะคะครูป๊อกกี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ ฝากเด็กๆทบทวนด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าเรียนไทย by ครูป๊อกกี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเด็กๆ